Yeah เอ็ม ซี King แรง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 อ่ะ Yo อ่ะอ่ะ Yo กูสวมวิญญาณแรปเปอร์ตั้งแต่กูเจอมันเก้าปี แบกใจที่ทรนงและกูก็จมไปกับกวีในถ้อยวจีที่เจนจัดมันเป็นประวัติ เอ็ม ซี King ลบชื่อทุกจักรพรรดิที่จักรวรรดิกษัตริย์จริงเพราะกูเป็นคนไม่ตามใครก็เพราะว่าใจมีจุดยืนมึงขัดขืนกูไม่ได้ถึงแม้ต้องตายด้วยลูกปืนไม่เป็นอื่นอย่างแน่แท้ไม่ยอมแพ้แม้หมดหวัง สร้างมนต์ขลังให้กับตัวเองให้ศาสตร์กระเซ็นไปด้วยพลังกูพูดดังๆว่ายังรู้ในสิ่งที่กูเคยผ่านพบให้หยดเลือดมันย้อมบัลลังก์หากถูกฝังสนามรบและกบแม่งพวกแรปเปอร์ไอ้พวกพเจออย่าเกิดไวใครบอกให้กูเลิกแรปมึงอย่ามา act กูแรปจนตายในบูรพากษัตริย์วาจา เอ็ม ซี King เด็กแรปจากพัทยาที่เก่ากันมา เอ็ม ซี King แรปกูดังชนะกันที่จะวัด เอ็ม ซี King สัตว์สังคมมึงฟังไว้ซะอย่าคิดชนะ เอ็ม ซี King อหังการเห็นบูรพามายุระยา สิบแปด ปีกูเอื้อนเอ่ยเพียงพรรณนาไม่หวังประชาสดุดีไม่มีสีไม่มีเส้นเช่นพวกเวรรัฐสภาสรรหาแต่เศษกระดาษแล้วปิดประกาศพระมายามึงลวงสยามประเทศ และกล่าวกฎเกณฑ์ที่พวกมึงสร้างคนจนอยู่ในสลัมแต่พวกมีตังค์แม่งเดินห้างเงินตราไม่ใช่ความสุขกูรู้ทุกสิ่งอย่างแจ่มชัดมีตังค์ก็ฟาดไปส่วนใครไม่ได้ก็นอนวัดตัดคอผู้บริสุทธิ์และจุดชนวนความแตกแยกเหตุผลเพราะความเชื่อหรือเพื่อประโยชน์กันแน่แต่ที่แน่ๆยังมียาเสพติดอยู่เกลื่อนเมืองมึงเห็นแต่ทำไม่รู้อันนี้แหละที่กูเอือมสังคมกับตัวเองสุดท้ายแสดงคือตัวกูอยู่ไปเพื่อใช้ชีวิตที่ถูกลิขิตในทุกอนูใจกูอหังการมันเป็นสันดานที่ทรนงคนแก่งจะอยู่ได้ต้องอยู่ให้ไหวในสังคมเดียวในบูรพากษัตริย์วาจา เอ็ม ซี King เด็กแรปจากพัทยาที่กล่าวกันมา เอ็ม ซี King แรปกูดังชนะกันที่จะวัด เอ็ม ซี King สัตว์สังคมมึงฟังไว้ซะอย่าคิดชนะ เอ็ม ซี King